These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you.
โยสวัสดีครับผมอยู่ที่เข้าสู่แอดชาแนลกันอีกครั้งผมวันนี้เราก็อยู่กับเดรี่นั่นเองครับผมวันนี้เราจะไปทำอะไรกันรอติดตามที่ วิดีโอนี้ได้เลยครับผมแต่ว่าก่อนจะเริ่มวิดีโอนี้ผมอย่าลืมช่วยกันผมกระหน่ำไลค์ให้กันด้วยนั่นเองครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่องนี้แล้วก็ อย่าลืมกด กระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยครับผมสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนก็อย่าลืมกด จอยหรือกดสมัครแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่คุณอยากจะสนับสนุนวิดีโอนี้ครับผมพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าสำหรับวันนี้ทำอะไรกันบ้างนี่ผมคือที่นอนของผมของวันนี้ผมตอนนี้เราอยู่อีกบ้านหนึ่งนะ ที่ก็ยังไม่เก็บที่นอนแล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับผมหนังสือแล้วก็อันนี้เป็นชาครับผม มันเป็นชาคาโมไมล์นะกินแล้วมันจะทำให้ง่วงนอนเล็กน้อยนะครับผม โอเคผมทำแล้วเดี๋ยวเราไป ลักกี้กัน นะครับตอนนี้ลักกี้ผมเป็นมนุษย์อวกาศไปแล้วก็เพราะว่าตอนนี้ตามเจ็บนะเดี๋ยวเพิ่งครับนั่งครับนั่งครับลักกี้ลักกี้ ตอนนี้ผมก็เจ็บมนุษย์อวกาศบนหัวเพราะว่าตอนนี้ตามเจ็บนะ เดี๋ยวใส่มนุษย์อวกาศไปผม เป็นไงบ้างใส่หัวอวกาศ วุ่นวายเราอะ ดูกล้องหน่อยให้ดูกล้องหน่อย หมาอวกาศ สวัสดียัง หาวหาว โอเคครับผมก็ตอนเช้าเดี๋ยวผมกินอันนี้กันก่อนดีกว่าครับผม ก็จะเป็นนมเวย์โปรตีนครับผม ของเมจินะ ผมว่าของ ดัชมิลอะรสชาติมันโอเคกว่าแล้วก็แคลได้โปรตีนเยอะกว่าประมาณ1กรัมผมแล้วก็น้ำตาลใกล้เคียงกันเลยผม โอเคเรากินนี้กันก่อน ช่วงนี้ผมชอบซื้อตัวนี้กินมากแล้วก็ไม่ค่อยได้ซื้อ ผงเวย์กินนะแม้ว่าผงเวย์จะเขาเรียกอะไรสารอาหารที่เป็นพวกคาร์โบไฮเดรตหรือเป็นน้ำตาลมันน้อยให้ผมแต่ว่านี้อร่อย <laughs> กินนี้ดีกว่า ไปแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายเจอกันใหม่เจอกันใหม่โอเค จมูกดมดม โอเคครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาของกินกันนะผมก็เดี๋ยวเราดูว่าเราจะพาไปกินอะไรกันนะผมวันนี้เป็นวันอาทิตย์นี้ผม เราตามว่าเราจะไปกินอะไรกันนะผม โอเคอ๋อก่อนแต่ว่าก่อนที่เราจะไปกินนะผมเราจะไปเอาของ item ที่ผมอยากได้นะผม รอติดตามว่าคือ item อะไรครับผม ตั้งครับผม ตอนนี้เราก็มารับของที่เรา <laughs> คือหูฟังนั่นเองครับผม ก็เป็นหูฟังรุ่นของ Skullcandy นะครับผมก็ เราค่อยไปรีวิวข้างหลังอาจจะเป็นรีวิววิดีโอแยกครับผมแต่ว่าผม test มาแล้วโอเคเสียงแบบใช้ได้มากแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คืออะไรปะค่อยบอกทีหลังอันนี้ผมโอเค นี่ครับผม item ใหม่สำหรับการเดินทางสำหรับเดินทางไปทำงานหรือว่าเดินทางไปเที่ยวหรือเดินทางไปเรียนนั่นเองผม Skullcandy โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปกิน มื้ออาหารตอนเย็นกันนะผมเราค่อยมาเปิดกล่องตัวนี้กัน โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วผมจำชื่อร้านไม่ได้ว่าชื่อร้านอะไรนะแต่ว่าผมถ่ายหน้าร้านให้แล้วผม ก็ เมนูจะเป็นพวกเมนูย่างนะส่วนใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวเรา เราสั่งอาหารกันดีกว่าแล้วก็ในร้านนี้จะมีพวกแอลกอฮอล์ต่างๆครับผมที่สามารถรับประทานได้ครับผมโอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารอดูอาหารที่เราสั่งกันแล้วก็ ดูว่าเรากินอะไรกันบ้างนี่ จะเป็นรูปนก
เคนจินอิซากายะนะคะ อันนี้เคยเห็นเหมือนหลายสาขาเลยเนาะ
เป็นรูปซูโม่ โอเคครับผมอาหารหลักของเรามาแล้วผมหนึ่งอย่างก็คือซูชิอันนี้ผม
คลับซูชิ
ครับเดี๋ยวเราจะมา test กัน ว่ารสชาติเป็นไงนี่ผมนะครับนี่ปลาแรก น่าจะเป็นมาคุโร่นะ ชิม เนื้อปลามีความนิ่ม แล้วก็ มีความแบบ เค็มๆเล็กน้อยครับผม ข้าวก็คือแบบเหมือนใส่ น้ำส้มสายชูทำให้ รสชาติ ปลากับข้าวมันเข้ากัน ได้อย่างสมดุลนะผมแต่ว่าในปลาเขาไม่ใส่วาซาบิเข้าไปนะ โอเค เขาพันได้ดีนะพันได้ค่อนข้างแน่นนะผมว่า อร่อยมาก ชิมซอสแล้ว อร่อยมากครับเนื้อปลาสดเวอร์
ต้องเผ็ดมากแน่เลยอ่ะ
นี่ไข่ปลาแซลมอนนะผม ก็ผมจะไม่จิ้มซอสมานะเพราะว่าไข่ปลาแซลมอนจะเค็มอยู่แล้วครับผมก็เรากินมัน แซลมอนจากในปาก อร่อยมาก มีความสดแล้วก็มีความ กลมกล่อมรวมกันของ ทั้งข้าวแล้วก็ไข่ปลาแซลมอนนะครับผม อร่อยมาก นี่ปลาแซลมอนย่างเกลือครับผม มีความสดกรอบแล้วก็เดี๋ยวเราชิมเนื้อให้ดู เราจะให้คนนี้เป็นคนเทสนะผมว่ารสชาติเป็นไง
เหนียวเวอร์ เมื่อกี้ที่ นี่นะคะดู ความแน่น
รสชาติเป็นไงบ้าง
ชอบ
เป็นไงมีความเป็นไงบ้าง เนื้อปลาเป็นไง
เนื้อปลาแน่นๆแห้งไปหน่อย แต่ว่า โอเค
ผมจะเช็คแค่นี้ตรงนี้นะ มันจะไม่ค่อยมันเป็นแซลมอนย่างเกลือผมแต่เรารู้สึกมันจะไม่ค่อยเค็มมากแต่ว่าเนื้อปลาจะมีความมันๆเล็กน้อย แค่นี้ครับผม ก็เดี๋ยวเรารอผมสั่งอันนี้เพิ่มไปครับยากิโซบะก็เดี๋ยวเรารอดูกินยากิโซบะกัน โอเคครับยากิโซบะของเรามาเรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันมันก็จะมีไอปลาโอนะที่มันโรยข้างบน ก็มีสาหร่ายก็มีเส้น แล้วก็มีหมูเล็กน้อย
ไปเลย
รสชาติไม่ได้ฉูดฉาดมากครับผมเหมือนยากิโซบะทั่วไปนั่นแหละครับ ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ ร้านที่จะ มี signature เรื่อง เบียร์นะถ้าใครที่มาร้านนี้ก็ กินเบียร์กับพวกเนื้อย่างๆจะอร่อยมากนะครับผม แต่มากคือผมไม่กินเบียร์
เสียดายตังค์
โอเคครับผมก็หมดเรียบร้อยผมก็ อิ่ม อิ่มครับผมเดี๋ยวเรากลับบ้านไปปิดวิดีโอกันนะผม คิดว่าวิดีโอไอหูฟังเดี๋ยวผมจะมารีวิวว่ามัน ไอ unbox แล้วมันเป็นยังไงนะผม คอยตามเดี๋ยววันนี้ไปปิดวิดีโอ daily ก่อนนะผม ช่วงรีวิวก็ที่หลัง โอเคผมก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ผมสำหรับ Daily On นั่นเองผมสำหรับวันนี้ก็พาไปเจลักกี้แล้วก็พาไปกินข้าวอร่อยๆแล้วก็วันนี้ผมได้ item ใหม่มาผมอันนี้ก็เดี๋ยวมาจะมา รีวิวข้างหน้ามาพูดถึงกับมันข้างหน้าว่า มันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็มันดีไงผมซื้อมาทำไมผมซื้อมาไว้ทำอะไรก็ มาติดตามกันดูครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจบไปเท่านี้ผมก็ถ้าคุณสนุกกับวิดีโอนี้แล้วก็หวังว่าคุณจะสนุกกับวิดีโอนี้แล้วก็ถ้าคุณ enjoy กับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ให้กันด้วยครับผมใครที่เข้ามาใหม่ใครที่เริ่มต้นเข้ามาช่องนี้ก็เริ่มต้นเข้ามาช่องนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่องนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยในผมแจ้งเตือนแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนก็สามารถกดจอยแล้วก็กดเลือกแพ็กเกจที่คุณอยากจะสนับสนุนได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ผมแล้วก็ลากันก่อนผมสำหรับวันนี้ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งละแล้วเจอกันใหม่ผมข้างหน้ากับวิดีโอหน้าว่า เราจะเอาอะไรมา โชว์กันแต่ว่าพูดไปแล้วว่าจะมาพูดถึงตัวนี้นั่นเองครับผม เราติดตามวิดีโอหน้าผม See you ครับผมแล้วเจอกันใหม่ผม อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอครับผมบ๊ายบาย